สวัสดียามเช้านะครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีเหมือนเดิม ก็ เดี๋ยวจะเริ่มคันที่สองนะแต่ว่าคัสซียังไม่มานะคัสซีคันที่สองเดี๋ยวผมจะรื้อหัวคันขาวก่อน ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดู เจ้าเขียวเนี่ยซับนี่ก่อน ที่คันที่2 วันเสร็จนะ ใช้เวลาเป็นแค่2 วัน เสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวทางเจ้าของ ล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูความสวยงามนะ ไปดูพร้อมกัน นี่นะ ความสวย บอกเลย คันนี้เป็นคัสซี SS นะครับ สวยแน่นอนช่างบอยทำให้สวยๆเลยทรงได้ทั้งหมดนะ ทรงได้นะครับ นี่ ความน่าทึ่งนะฮะ2 วันก็เสียวได้ ก็จบลงไปได้ด้วยดีนะคันนี้ เมื่อวานก็ลองขี่ลองอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ช่วงล่างเป็น10 น็อตนะครับ นี่นะ อันนี้ได้ช่วงล่าง10 น็อตมานะ แล้วคานหน้านี่เป็นของซีรีส์700เราก็เลือกเป็น10 น็อตมาแล้วเรามาประกอบปุ๊บมันก็จะเป็น10 น็อตทั้งคันนะ นี่เลย ก็ ทำให้แกไป2 คันแล้วนะฮะ2 คันแล้วนะครับแกก็เอาวิ่งลากหางเนี่ยหางแกเยอะมากเห็นไหม หางแกหลายตัวมาก ที่นี่นะ สนใจแกขายนะ แกทำแล้วแกใช้งานด้วยทดลองทดสอบเองเลยรถผ่านแล้วถึงจะปล่อยให้ลูกค้านะฮะ อย่างคันแดงนู่นก็คือว่า จอดอยู่ตรงนู้นข้างทางนะใช้งานแล้ว ไม่มีอะไรปกติดีก็ ขายซื้อใครซื้อก็ขายถ้ามีงานก็วิ่งนะ เพราะหนึ่งเลยรถอย่างนี้ไม่มีงวดนะงวดไม่มีนะ งวดไม่มีมีงานก็วิ่งไม่อยากวิ่งก็ไม่ต้องวิ่งนะ นะฮะ ตอนนี้จบไปที่2 วันคันนี้นะครับก็ทรงสวยๆเลย ก็ยังอยู่ที่ระยองเหมือนเดิมนะฮะ นี่เลยเฮีย
ยังไม่กัด
เขากำลังล้างอยู่คันนี้ขายไหม
หาย
ขายหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นฝีมือผมอีกเช่นเคย ขายนะแต่ผมบอกเลยคันนี้ ได้ดี ดีเลยคัสซีสวยนะ10 น็อตด้วย
บ้านนี้
แล้วเดี๋ยวเฮียเขามีชุดแต่งเดี๋ยวเขาค่อยๆทำไปของเขาก็ ไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่เฮียเขาทำแล้วเนี่ยเขาจะต้องลองวิ่งดูก่อน รถสมบูรณ์แล้วถึงจะขาย หรือว่ามีลูกค้าถ้ามีลูกค้าเข้ามาจองได้เลยนะสั่งเฮียเลยจะเอาชุดแต่งแบบไหนแกจัดให้ได้หมดนะคุยตกลงราคากัน บางโคนจะใส่เป็นสีอะไร roll bar จะเอาแบบไหนนะเข้ามาได้เลยนะคันนี้ ที่เต็นท์อะไรเฮียเต็นท์เฮียอยู่ไหนฝากหน่อย
เป็นสุภาพแสนไทย
เบอร์โทรครับ
แยกหนองบอนนิคมพัฒนา
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0811913257
โทรมาถามแกได้นะ เข้ามาจองก็ได้เลยมาจองปุ๊บ
ไป จบที่เราเบาที่สุด
จบที่เราเบาที่สุดนะมาจองได้นะใครหารถใช้อยู่นะ คันนี้เป็นอีก หนึ่งคันนะที่น่าสนใจมากนะ ผมขับแล้วก็วิ่งดีใช้ได้นี่เมื่อวาน ติดสติ๊กเกอร์ให้ไปแล้ว สติ๊กเกอร์หน้าไม่งอรอไม่นานยังไม่มานะมีแต่อันนี้ก็ติดให้ไปก่อน
เพราะตอนนี้ของเรานี่ก็คือแบบว่า
เดี๋ยว
คือรื้อทั้งชิ้นอะ
หรือทุกชิ้น
รื้อทั้งหมด เนี่ยเป็นคัสซีแบบนี้เลย
นี่คัสซีแบบนี้เนี่ย
คัสซีแบบนี้เลยขึ้นมา
ไอ้บอกกันนะขายนะ ถึงจะเป็นสภาพอย่างนี้อะแล้วลูกค้าเข้ามาดูสภาพเดิมๆก่อนเลยแล้วจะสั่งทำตกแต่งอันนั้นมันเรื่องเล็กนะ มาจำจองกันได้ นี่นะ แล้วก็ ใครมีรถบริเวณบริแวกนี้นะที่แถวระยอง
แล้วเราก็เขียนแบบเป็นซีรีส์700เลย
เฮียนกเขาเขียนแบบเป็นซีรีส์700ให้เลยนะ นี่ก็ล้าง หม้อน้ำล้างอะไรให้ทำความสะอาดให้วันนี้นะแต่งานผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมต้องแจ้งอย่างนี้นะผมมีหน้าที่ประกอบนะผมประกอบเสร็จก็คือเสร็จเพราะว่าหัวมันมาจากญี่ปุ่นมันก็คือหัวเครื่องเกียร์มาแล้วมันจะ ไอ้นู่นรั่วไอ้นี่เสียอะไรหมายถึงถ้าระบบลมรั่ว
ต้องไล่เก็บ
ผมไอ้นี่ดูให้แต่ถ้าไอ้พวกนั้นก็คือลูกค้าก็ต้องไล่เก็บกันเองนะฮะ
รถไล่เก็บหมดทุกคัน
นี่นะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกัน ใครสนใจหารถอยู่นะ
แทงข้างล่างขึ้นดิ
ใครสนใจหารถอยู่เข้ามาได้นะฝีมือผมเองนะครับ ผมรับประกันการันตีได้เลย
โอ้ดูความสกปรกนี่
นะ
ของแผงแอร์ จะล้างตรงนี้หมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงพุ่งมาก็ถ่ายไปเลย
นี่นะเดี๋ยวล้างเขามีน้ำยาล้างมีเนียมใช่ไหมเนี่ย
ไล่มา
น้ำยาล้างมีเนียมนี่เขาฉีดน้ำยาล้างมีเนียมไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาดูความใสอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูนะ นี่เดี๋ยวมาดูหลังจากล้างไปแล้ว อินเตอร์ขาวจั่วเลยเห็นไหม ท่อแอร์ขาวจั่วเลยดูดินี่นะ เป็นน้ำยาอะไรเฮีย
ยานี่ไง
ฮะ
ขวดน่ะ
น้ำยานี่นะ
ซื้อในลาซาด้าก็ได้
อ๋อเนี่ยสกายเนี่ยนะ นี่นะแถมยานี่ล้าง ขาวจั่ว นี่ทุกคนต้องล้างงี้นะหม้อนงหม้อน้ำเครื่องจะได้ไม่ร้อนนะ ล้างหม้อนงหม้อน้ำนะน้ำยาสกายนะนี่นะ ยี่ห้อนี้ นี่เลย
ดูน้ำออกมาดูน้ำออกมาไปส่งน้ำ ว่าน้ำออกมาเป็นแบบไหน
โอ้โหดำเมี่ยมเลยดู แต่ใส่กิ๊กเลยเนี่ย ใช้ได้นะ เป็นหนึ่งแนวทางนะครับ ก็อันนี้
อันนี้เรามีเราก็บอกต่อกันนะ ไม่หลงวิชา
ใครสนใจเข้ามาคุยกับเฮียเขาได้ชุดแต่งไม่ยาก มัดจำเดี๋ยวแต่งให้เลยแล้วก็คุยราคากันจบก็ สรุปได้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูเจ้าขาวสวยสดใส นี่นะเจ้าเหลือเจ้าขาวสวยสดใส แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหล่อเท่ากับคันนู้นไหม แต่ผมชอบคันนู้นมากกว่านะ คันเขียวเหนียวซับนะ ก็จะทำให้ สวยที่สุดมันแล้วแต่สไตล์คนชอบนะ นี่ก็เดี๋ยวจะรื้อวันนี้ก็จะต้องรื้อชุดนี้ไว้ก่อนนะ รื้ออะไรรื้อหัวเครื่องเกียร์ออกเอาอะไรข้างในมาขัดไว้รอนะแล้วก็คัสซี เฮียว่ามาวันเสาร์ มาวันเสาร์นะ วันนี้ก็ทำงานเล่นๆหรือรออะไรรอไป นะ
เรามาต้องสวยนะพวกเฟรมพวกอะไร
สายเปิดไอ้นี่เอามาด้วยนะ
ไปเลย
ถ่ายรูปไปดูเลยนะสายดึงนะ ขาดแล้ว นี่นะ อยู่ต่อไปคันนู้นจบไปที่2 วันนะ แล้วเดี๋ยวคันนี้ ยังไม่ได้เริ่มทำนะแต่ก็คือวันนี้ผมว่างแล้วรอช่วงรอคัสซีมาวันเสาร์นะก็เดี๋ยวจะรื้อหัวนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวนับวันที่เริ่มทำเลย นะฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยครับทีมงานช่างบอยปทุมธานีนะงานไวงานเร็วงานเนียนแน่นอนนะหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายนะรับก็เด้งถึงหน้าบ้านท่านนะรับทำนอกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอำเภออะไรนะฮะก็ลองโทรมาสอบถามกันดูได้นะครับช่องทางการติดต่อนะฮะ
อ๋อ สาย
ก็เบอร์โทร 0933637613 นะครับ บริการประทับใจแน่นอนนะฮะฝากทีมงานช่างบอยปทุมธานีกันไว้ด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม